ปปช.จังหวัดตรังลงตรวจสอบสนามกีฬาเทศบาลตำบลคลองปรางหลังใช้งบเกือบ 5 ล้านไปใช้ในการปรับปรุงตั้งแต่ปี 2562 แต่หลังจากปรับปรุงสภาพแล้วไม่พร้อมใช้งานล่าสุดให้ผู้รับเหมาเข้ามาแก้ไข แต่กลับพบสภาพพื้นที่มีต้นหญ้า ขึ้นปกคลุมพื้นผิวไม่สม่ำเสมอ เป็นหลุมเป็นแอ่งไม่คุ้มกับงบประมาณ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นายยุทธนาวิมลเมือง เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษปปช.จังหวัดตรังประธานชมรมต้านโกงจังหวัดตรังลงพื้นที่ตรวจสอบสนามกีฬาบ้านคลองปางอำเภอรัชดาจังหวัดตรังที่ใช้งบประมาณปรับปรุงเกือบ 5 ล้านบาท หลังจากเทศบาลตำบลคลองปรางได้รายงานมาที่จังหวัดว่าได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากลงพื้นที่พบว่าสนามดังกล่าวสภาพสนามมีต้นไม้วัชพืช ขึ้นสูงปกคลุมผิวไม่มีความสม่ำเสมอเป็นหลุมเป็นแอ่งและมีน้ำขังทั่วบริเวณสนาม ด้านนายยุทธนาวิมลเมืองเจ้าหน้าที่พนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษปปช.จังหวัดตรังกล่าวว่าในส่วนของขบวนการตามการไต่สวนโครงการสนามกีฬาเทศบาลตำบลคลองปางของปปช.จังหวัดตรัง ขณะนี้เสร็จเรียบร้อยและอยู่ในชั้นที่จะดำเนินการนำเสนอคณะ กรรมการปปช.เพื่อพิจารณาต่อไป แต่ในส่วนของการใช้งานจากการลงไปตรวจสอบพบว่าล่าสุดสนามกีฬาก็ยังไม่พร้อมใช้งานและยังไม่เรียบร้อยไม่คุ้มค่ากับงบประมาณปรับปรุง 4.99 ล้านบาท เพราะมีประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าได้แค่เพียงนี้หรืออย่างไรทำไมไม่ดำเนินการให้เป็นมาตรฐานไปกว่านี้ เพื่อเยาวชนและนักกีฬาจะทำกิจกรรมต่างๆให้สมกับราคาที่เทศบาลได้ตั้งไว้